ล้อบันไซครับขอบ 17 สีน้ำเงินนี้เป็น 1.2 นะครับ ส่วนสีบรอนซ์นี้เป็น 1.4 ครับ ขอบ 17 เหมือนกัน ใส่นูโวครับ มีโอฟีโนก็น่าจะยังใส่ได้นะ คลิปนี้เดี๋ยวผมมาขายเครื่องครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนูโวครับนูโว mx ฝาสูบนูโวครับ คันนี้ยังหมุนแรงอัดแน่น ๆ เลยครับ ก่อนจอดเครื่องใช้งานปกติครับ เจ้าของรถว่างั้น นี่ครับที่เด็ด ประเก็นหนาๆเลยครับ ประเก็นเสื้อหนาๆเลยครับ ดูสภาพโดยรอบนะครับ เสื้อแท้ครับ สภาพครับ แกนก็ยังแน่นๆครับแกน ไม่มีโยกครับ ผมเปิดราคาที่ 1,500 บาท รวมจัดส่งครับ 1,500 บาท รวมจัดส่ง ประมาณนี้ครับ เครื่อง MX ปะกินหนาๆครับ ล้อ คู่ละ 500 บาทรวมส่งครับ คู่ละ 500 บาทรวมส่งล้อเผื่อท่านใดตามหาอยู่ครับ แล้วก็มีมีโอเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูคลิปหน้าครับ